ฟอก ทำให้สะอาดทำให้หมดจด เช่นฟอกผ้า ฟอกตัว ก็ใช้ฟอก แล้วเงินเนี่ย ฟอกเงินคืออะไร ไม่ใช่เอาเงินไปซักในน้ำยาซักผ้าหรือว่าสบู่นะ ฟอกเงิน ก็แปลว่านำเงินที่ได้จากธุรกิจผิดกฎหมาย มาผ่านกิจการทางพาณิชย์ที่ถูกกฎหมาย ก็เรียกว่าฟอกเงิน ภาษาอังกฤษใช้ laundry money laundry laun นะ ไม่ใช่ลาว จะพูดผิดอยู่เรื่อยเป็นลาวดี้ laundry laundry money ฟอกเงิน เงินผิดผ่านธุรกิจให้ถูกกฎหมาย เหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับหลอกอะแต่ถ้าเขาจับได้ว่าเงินนี้มาผ่าน เอามาจากธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ถึงจะมาทำให้มันถูกกฎหมายก็สามารถเรียกคืนได้ ก็ถูกฟ้องได้เหมือนกัน